สามีนักร้องสาวออกปากเบื่อจู่ๆก็มีเมียน้อยเฉย กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวของนักร้องคนดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ภายหลังไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์โดยพูดถึงประเด็นที่มีคนจับผิดว่าถูกสามีนอกใจจนต้องแต่งเพลงเตือนบรรดาเหล่าเมียน้อย แถมใครจะไปรู้ว่าเธอเคยถูกสังคมรุมด่าจนเคยบอกกับตัวเองว่าไม่ควรเกิดมาบนโลกใบนี้ยังไม่จบ พอมีลูกสาวก็โดนชาวเน็ตแซะแรงบูลลี่หน้าตาลูก คืบหน้าล่าสุดยิวฉัตรมงคลสามีของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่าอ้าวอยู่ดีๆมีเมียน้อยเฉยเลยงงจังฮ่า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 พาดหัวข่าวเรียกยอดไลค์อย่างเดียว ไม่สนว่าคนอื่นจะเสียหายนี่ไม่น่ารักเลยนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรละเบื่อ